มูลค่าร้อยล้านยังน้อยไป นี่คือผลการประมูลคอลเลคชันอัญมณีที่ทรงอิทธิพลของอินเดีย ซึ่งแต่ละชิ้นมูลค่าสูงเกินกว่าที่ประเมินไว้ทุกชิ้นครับ จากคลิปก่อนที่ผมพาส่องการประมูล Magnificent Jewel ซึ่งมีการเปิดประมูลมรดกจากคอลเลคชันของราชวงศ์โมกุล มาดูกันครับว่า สาม ชิ้นนี้ถูกประมูลไปเท่าไหร่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมคลิป สามารถชมย้อนหลังได้ทุกช่องทางของ Sparkest Gems เลยนะครับ กลับมาที่งานประมูลกันครับ เรียกได้ว่าการประมูล Magnificent Jewel ของ Christie ครั้งนี้ ที่ห้องประมูลก็พรั่งพรูไปด้วยนักสะสมพร้อมประมูลทั้งในงานประมูลทางโทรศัพท์และทางออนไลน์ เพราะของที่นำมาประมูลถือเป็นระดับตำนาน มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับราชวงศ์ คุณภาพของอัญมณีที่หายาก ซึ่งทั้ง สาม ชิ้น ก็ได้ทำการประมูลขายออกครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มียอดขายรวมถึง สิบสี่จุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ เริ่มที่ชิ้นแรกสร้อยคอมรกตแกะสลักสไตล์โมกุล ประกอบด้วยมรกตชั้นเยี่ยม ห้า เม็ด น้ำหนักมรกตโดยรวมประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กะรัต มีการประเมินราคาไว้ที่ประมาณ สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ หรือราวๆ เก้าสิบแปด ล้านบาทไทย แต่ในท้ายที่สุดสร้อยเส้นนี้ถูกขายไปประมาณ หกจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทไทยเลย สูงกว่าราคาประเมินหลายเท่าเลยครับ ถัดมาเป็นสร้อยคอประดับพลอยหลากสีและมรกตโมกุล สร้อยเส้นนี้ใช้มรกตโคลัมเบียคุณภาพสูง สี่ เม็ด น้ำหนักรวมถึง แปดร้อย กะรัต ซึ่งถือว่าใหญ่มากๆ นอกจากนี้ยังประดับด้วยสปิเนล ทับทิม และไข่มุก โดยเส้นนี้ประเมินราคาสูงสุดไว้ที่ สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ เก้าสิบแปด ล้านบาท ซึ่งสร้อยเส้นนี้ขายไปที่ราคาราวๆ ห้าจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองร้อย ล้านบาทไทยครับ ทะลุจากที่ราคาประเมินไว้อีกเท่าตัวเลย ต่อมาชิ้นสุดท้าย สร้อยคอสามสายที่ประดับด้วยสปิเนลและไข่มุก ประกอบด้วยสปิเนลแกะสลัก แปด เม็ด ซึ่งมีน้ำหนักรวมถึง สองพัน กะรัต โดยจะเป็นสปิเนลสีที่หายาก โดยมีการประเมินราคาสูงสุดไว้ที่ สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หกสิบห้า ล้านบาท แต่สร้อยเส้นนี้ขายไปได้ในราคาราวๆ ห้าจุดห้า ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อย ล้านบาทไทยเลย เรียกว่าทุกชิ้น ราคาที่ขายได้ประเมินราคาที่ประเมินสูงสุดไว้ทุกชิ้นครับ สุดยอดมากๆ แต่สำหรับเจ้าของใหม่ของอัญมณีทั้ง สาม ชิ้นนี้ ยังไม่ได้เปิดเผยเป็นทางการนะครับ แต่ที่แน่ๆ จิวเวลรี่ระดับตำนานทั้ง สาม ชิ้นนี้ ได้เปลี่ยนมือและก็ได้ส่งต่อให้กับเจ้าของใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ หรือหลงใหลในเรื่องราวอัญมณีหายาก ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gems ไว้ด้วยนะครับ